สบายดีนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะสบายดีค่ะสบายดีไหมคะ
ครับผมเชิญครับผมเชิญครับ นะฮะก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะของคุณแพตตี้นะฮะวันนี้นะครับกิจกรรมเราจะแบบว่าอบอุ่นเป็นกันเองนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับชิวๆได้เลยนะครับผม อ่าไม่เก่งไม่เก่ง <laughs> นะครับผมวันนี้เราชิวๆนะเป็นกันเองนะครับผมก็เรามาเริ่มที่คำถามดีกว่านะครับผม
ได้ค่ะ
พูดถึงแบบว่าการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมแล้วก็กิจกรรมนะฮะของ
ใช่
It's SKIN X MeenPing Colors on You หน่อยครับผม
ค่ะ ก็งานนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้จัดงานใหญ่ที่เป็นใหญ่แบบเป็นทางการจริงๆกับทั้งสองท่านค่ะก็
ครับผม
เมื่อเอ่อหลายเดือนที่แล้วเราได้ทำการเปิดตัวกันไปที่ร้านสาขาสยามค่ะ Center Point นะคะก็
ครับผมทั้งมีนทั้งปิงเลยใช่ฮะ
ใช่ใช่แล้วก็กระแสตอบรับดีมากค่ะส่วนในวันนี้ก็ เป็นวันดีเลิกดีก็เลยได้ถือโอกาสจัดงาน ใหญ่แล้วก็
เรียกว่าใหญ่มากสำหรับ
ตอนใช่
It's Skin นะครับผมแล้วก็เป็นแบรนด์เรียกว่าเป็น
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่เราจัดใหญ่ขนาดนี้ใช่ร่วมกับพรีเซนเตอร์
เป็นครั้งแรกแล้วก็พรีเซนเตอร์คนไทยคู่แรก
ใช่คู่แรกเลยค่ะ
โอ้โห ต้องสุดยอดมากแน่ๆนะครับวันนี้กิจกรรมวันนี้นะครับผมโอเคฝากพูดถึงตัวตัวใหม่ของเราหน่อยนะครับตัว Power สิบ Formula Effector Advanced นะครับผมตัวนี้เรียกว่าเป็นสิบสูตรใหม่เลยที่ปรับสูตรมาใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ปรับสูตรมาใหม่ค่ะ
ตัวสิบสูตรนี้
ก็ สูตรนี้ปรับสูตรมาใหม่นะคะจากสิบสามสูตรตัวเก่าค่ะก็เราได้เอ่อทาง อาร์ ดี ค่ะเขาได้คิดค้น พยายามที่จะปรับปรุงสูตรให้เข้ากับเอ่อสภาพแวดล้อมมากขึ้นแล้วก็ความต้องการของผู้ใช้ค่ะเราก็ได้ทำการเพิ่ม
อ่า
ingredient แล้วก็ความเข้มข้นค่ะเพื่อให้ เอ่อความต้องการของคุณลูกค้าตอบโจทย์ได้มากที่สุดค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้คือแบบว่าพอใช้กันทุกคนนี่แบบใส่กิ้งกันทุกคนแน่นอนใช่ไหมครับผม
แน่นอนค่ะ
แน่นอนใช่ไหมฮะแน่นอนเลยครับผมอันนี้เรียกว่าเป็นคำถามส่วนหนึ่งนะครับผมที่เอ่อมาพูดคุยกับคุณแพตตี้นะฮะแล้วก็เราจะขาดคนสำคัญของเราไปไม่ได้เลยนะครับวันนี้นะครับคือพรีเซนเตอร์ของเรานั่นเองนะครับคนไทยคนแรกด้วยของแบรนด์
แน่นอนค่ะ
It's Skin นะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับมีนนิชคุณแล้วก็ปิงกิตนันหน่อยครับ อ่า มากันแล้วนะครับผม สวัสดีครับน้องปิงสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มีนสวัสดีครับโอ้วันนี้เราก็มาครบเลยนะครับผมทั้งคุณแพตตี้แล้วก็ทั้งมีทั้งปิงนะครับผมเดี๋ยวขอเรียนเชิญนั่งเลยครับนั่งนะครับเดี๋ยวเราอยู่วันนี้อีกสักพักเลยมา โอเคเป็นยังไงบ้างครับทั้งสองคนผมขอถามหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างที่แบบว่าได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนไทยคนแรกของแบรนด์ It's Skin เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
เอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกว่า ทาง It's Skin เนี่ยต้อนรับพวกเราดีมากในการมาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ของเขาเนี่ย
อืม
คือรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับผมที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของพวกเราสองคนด้วยเนาะแบรนด์เนี้ย
ใช่ใช่
อ่าก็ทางแบรนด์ก็น่ารักมาก
ใช่ครับ
ใช่
ปิงรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากเหมือนกันครับแบรนด์แบบเลี้ยงดีมากคือแบบอยากกินอะไรอยากกินอะไรคือได้
ไม่
เอาข้าวมาล่อหรือเปล่าเนี่ย
หมด จริง
อย่าอย่าเพิ่งไปเวอาหารสิคุณกลับมาก่อน
ไม่แต่ดีจริงดีจริงแบบทุกอย่างเลย
มาถึงหิวซะแล้ว <laughs> โอเคก็เรียกว่าทาง It's Skin ก็ต้อนรับคุณอย่างอย่างดี
ใช่
นะครับผมงั้นผมขอถามคุณแพตตี้หน่อยทำไมทำไมถึงคิดเอาเอาสองคนนี้นะครับผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
ก็ทั้งสองท่านน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็เขามีมี
อืม
vibe มี image ที่ค่อนข้างเข้ากับแบรนด์ของเรา แล้วก็อย่างเซรั่มของเรามี สิบ สูตรใช่ไหมคะ แล้วก็มีหลากหลายสีสันที่เหมือนมาในงานวันนี้ที่ชื่อ
ครับผม
Color on You ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเราได้เห็นหลากหลายมุมของทั้งสองท่านทั้งเอ่อ
คาซอนยูนะครับ
ในด้านที่น่ารักสดใสหรือว่าในด้านที่แบบเขาพยายามมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างครบครันที่จะเหมาะที่จะมาเป็นตัวแทนสื่อของ It's Skin ค่ะ
อ๋อก็เรียกได้ว่าสองคนนี้คือมากความสามารถนะทั้งน่ารักหน้าตาดีหน้าใสกิ้งแล้วก็ยังมีความสามารถเยอะแยะมากมายอย่างปิงนี่คือแบบว่าโอ้โหเต้นแบบ
ใช่
เรียกว่าสุดยอดนะ
ยังไงยังไงยังไง
เอา ยังไงคือไงให้เต้นให้ดูเหรอหรือว่าไงฮะงงไปหมดนะตรงนี้ของของมีก็คือแบบว่าเล่นบงเล่นบาสใช่ไหมแบบกีฬาเขาก็แบบเต็มที่เรียกว่าเต็มที่สุดทุกทางนะครับผมก็เออแล้วเป็นไงบ้างครับผมพอสองคนนี้ได้แบบว่าได้ตัวใช้ตัวใหม่ตัว
อ่า
Power สิบ Formula Effector Advanced ครับรู้สึกไงบ้างที่ได้ใช้ตัวใหม่
รู้สึกแรกคือรู้สึกหอมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเซรั่มของทาง It's Skin คือตรง ปลายตรงที่แบบเรา ที่มันเอาไว้ใช้ดูดอ่ะ คือตรงปลายมันจะแบบโค้งๆใช่คือที่อื่นจะแบบมันจะตรงๆ
งอ โค้งหน่อย
ตรงๆธรรมดา
ไงเออใช่แบบเวลาจะขึ้นมาก็ต้องแบบ
อ่า
แบบเอียงๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาจริงแบบกิมมิกเวลาแบบเหงาๆอะไรเงี้ยก็เล่นกัน
อ่า งั้น <laughs> เงาเงาก็เลยแบบปิดขึ้นมาหน่อย
จริง ไม่แล้วก็คือ ไอตัวเซรั่มคือหอมมากแล้วก็แบบเหมือนทาไปแล้วรู้สึกแบบ นุ่มแล้วรู้สึกว่าแบบ มันเนียนอ่ะ
มันเนียนมันแบบซึมไปเลยซึมเข้าผิวเลย
เออมันเนียนใช่เลย
ไม่เหนียว
ซึม
ซึม
เนี่ยนะใช่
เร็วใช่ไหมไม่เหนอะหนะอ่า
ซึมเลย
ครับผม
ได้ข่าวว่าคุณสองคนนี้แบบว่ามีสูตรสูตรลับสามตัว
ใช่
เฮ้ยมามาด้วยนะ
ผมมีไหมเออคุณด้วย
พกมาด้วยนะ
นี้
มี
จริงเหรอ
จริง
เอ้า
ไหนเป็นเป็นตัวไหนกันบ้าง ฮัลโหลครับ
ปล่อยคิวมือถือ
เออปล่อยคิวมือถือนะ
โอเคงั้นของปิงก่อนก็ได้โอเค
คุณมีสูตรลับใช่ไหมไหนไหนขอดูหน่อย อ่า
ของปิงก็เป็นตัว Power สิบ Formula วี สี่ Effector นะครับตัวนี้ก็คือจะช่วย ลดแบบ ฝ้ากระหรือแบบผิวที่มีจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยให้หน้ากระจ่างใสขึ้นนะครับ
อืม
ก็ส่วนของมีนะครับจะเป็น วาย อี Effector Advanced นะครับก็สำหรับใครที่แบบ อ่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลผิวเนี่ยอันนี้คือ ช่วยฟื้นฟูทำให้สีผิวนะสม่ำเสมอแล้วก็ชุ่มชื้นไม่หยาบกร้านครับผมแล้วก็สำหรับใครที่แต่งหน้าไม่ติดเนี่ยตัวเนี้ยช่วยได้แน่นอนครับ
แน่นอนครับผมของครับครับ คือจะบอกว่าเอ่อของปิงเนี่ยก็จะเป็นตัวเรียกว่าวิตามินซีใช่ไหมผมเข้ม
ใช่ใช่
เอ้ย
ข้น
ใช่
ไม่มีมีอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เลย มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งเหรอ
มี
ใช่ตัว
ครับ
ตัวหนึ่ง
อ่าเออมีขวดสีฟ้าด้วยสีน้ำเงินด้วย
นี่ ใช่เป็นแอล ไอ นะครับสูตร แอล ไอ ก็เนี่ยจะช่วยแบบสำหรับใครที่แพ้ง่ายผื่นขึ้นหรือว่าเจอมลภาวะเนี่ยทุกวันเนี่ย
แสงแดดอะไรอย่างนี้
ใช่ทุกวันนี้คืออากาศร้อนมากแล้วก็ต้องใส่แมสอีกก็สำหรับใครที่แพ้และใครเคืองง่ายก็ตัวนี้ช่วยได้ฮะได้ครับ
ใช่ ใครที่แบบโดนแดดมาแสบๆก็สามารถใช้ได้นะ
ใช่
ได้เลย
ครับผมตัวตัวของปิงคือวิตามินซีเข้มข้น
ใช่ครับเป็น
นะครับส่วนตัวสีส้มนะครับผมของของมีนก็คือเป็นตัวเรียกว่าขาดการดูแลผิวตัวนี้เติมเต็มแน่นอนใครที่แบบอุ๊ยไม่ค่อยได้กินน้ำนอนไม่พอหรืออะไรแล้วแต่แต่งหน้าไม่ติดตัวสีส้มนี่คือเข้าคุณเลยส่วน
ใช่ ใช่ ก็คือมันใช้ใช้แบบ multi ได้
อ่าใช้มัลติเลย
คือใช้แบบผสมกันได้
อ๋อใช้ผสมกันได้เลย
สมมติว่าเรามีปัญหาแบบทั้งเรื่องสิวทั้งแบบขาดความชุ่มชื้นแล้วก็ผสมกันแล้วก็ทาได้ครับผม
อ่าโอเคส่วนถ้าเกิดใครแบบว่าแพ้ง่ายหน่อยหรือมีอะไรก็คือใช้ตัวสีน้ำเงินแบบว่าผิวแสบๆโดนแดดมาตัวนี้คือแบบว่าฮิวได้แบบดีมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นสามสูตรและเรียกว่าสามสูตรที่มีนปิงนี่เป็นตัวตัว fav เลยตัว favorite เลยนะครับผมคือ like เลยใช่ไหม
Yes.
อย่า
คือจริงๆชอบทั้งสิบสูตรเลยชอบทั้งสิบสูตรเลย
ใช่ใช่
แต่อันนี้คือสามสูตรที่เรียกว่าที่สุดแล้วแบบถ้าเกิดแนะนำตัวนี้เลย
ใช่ใช่
นะโอเคครับผมอ่ะแล้วเออไหนๆก็ทั้งคู่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับบอกเคล็ดลับการดูแลผิวหน่อยได้ไหม
เคล็ดลับดูแลผิวเหรอฮะก็ ไม่มีอะไรมากก็ล้างหน้าให้สะอาดเพราะปกติเวลาแต่งหน้าเนี่ยปิงกลับไปล้างหน้าอย่างต่ำก็คือครึ่งชั่วโมง จริงคือปิงแบบล้างหน้านานมากแบบ
อันนี้ของจริง
คือแบบกลัวสิวขึ้นไงก็คือกลับไปก็แบบล้างล้าง
คือเช็ดจนสำลีเป็นสีขาวใช่ไหม
คือ ใช่ต้องคือเป็นสีขาวแล้วต้องไปต่ออีกนะเพราะเผื่อแบบบางทียังเหลืออยู่อะไรเงี้ยก็คือไปไปถ่ายกับพี่มีนใช่ไหมที่น่านอ่ะ
ต้องไปต่ออีก อื ม อืม
ก็คือวันแรกอาบน้ำก่อนไงแล้วนานชั่วโมงหนึ่งอ่ะวันที่สอง
อ่ะอ่ะ
จริงวันที่สองก็คือปิงอาบน้ำคนสุดท้ายเพราะว่าให้คน
มีมีเราไม่ไหวแล้ว
ใช่มีเราไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> จะนอน
มีเรา
ปิงกับ
แล้ว
ไม่ไหว
กันกันนี่คือแบบปิง คนสุดท้ายเลย
ใช่จริง
ขออาบก่อน
<laughs> แล้วคุณแบบมีเทคนิคไหมเทคนิคแบบแบบว่า
ก็ ล้างหน้าเสร็จ
อ่า
แล้วก็น้ำเกลือ
น้ำเกลือต่อปรับพี
น้ำน้ำเกลือเสร็จแล้ว
เอช
ใช่
ปรับอ่า
แล้วก็ล้างหน้าล้างหน้าเสร็จก็ทาตัวนี้เลยแล้วก็หรือถ้าแบบรู้สึกผิวแย่ๆก็ทาตัวสีส้ม
ตัวสีส้มอ่า
ใช่
โอเคแล้วของของมีนนะของมีน
ตรงนี้นี้จะใช้ จะใช้อาแผ่นแผ่นมาส
แผ่นมาสคือ
ของ
มันเป็นเจลลี่
ไฟไฟเตอร์ก็คือสีน้ำเงินเหมือนกัน
ใช่ใช่ไฟเตอร์ใช่ก็คือก่อนเหมือนเราคือมีน่ะใช้แทนโทนเนอร์ไงทำให้หน้าชุ่มชื้นก่อนที่จะลงแบบเซรั่มตัวอื่นไปครับผม
จริงๆเมื่อกี้ก็ใช้นะก่อนแต่งหน้า
ใช่
ใช่ตอนแต่งหน้าก็ใช้
เราได้ใช้ทุกคน เราได้ใช้ทุกคนดีมาก
ใช่ พี่แม็กก็ได้ใช้ถูกไหมเป็นไงบ้างครับพี่แม็กเป็นไงโอ้ยจริงเหรอครับ
ได้ใช้ได้ใช้ดีมากดีดีมากจริงๆมันแบบเนียนนุ่มแบบ
ใช่
โอ้ย
อืมอย่างนี้เลย
แน่
<laughs> นะครับอ่ะคุณแพตตี้คุณแพตตี้ฝากแชร์หน่อยแบบว่ามีเคล็ดลับไงบ้างดูแลผิวไม่เห็นคุณแพตตี้นี่คือแบบหน้าแบบใสกิ้งเลย
จ้าจ้า
ค่ะก็อันดับแรกอย่างที่ทั้งสองท่านว่าเลยต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดก่อนแล้วก็ตามด้วยโทนเนอร์แล้วหลังจากนั้นก็ลงเซรั่มจะแนะนำให้ลงตัว วาย อี ก่อนค่ะเป็นตัวแรกเป็นเหมือน booster เซรั่มเนาะ
ก็คือตัวสีส้ม
ใช่ค่ะเพื่อให้เราให้ปรับให้ผิวเราแข็งแรงแล้วก็สมดุลมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นก็ตามด้วยเซรั่มสูตรอื่นๆที่เรากังวลใจ
ครับผม อืมคือ
เพราะว่าตัววาย อี นี่จะช่วยเหมือนเสริมเสริมให้เอ่อสรรพคุณของเซรั่มตัวอื่นๆนะคะดียิ่งขึ้น
มันดียิ่งขึ้นใครที่แบบมีรอยย่นก็คือก็ตัว
ใช่แล้วก็ตามด้วย
Winkle Wish ไป
ใช่
อ่า โอเคก็เรียกว่ามีสูตรกันทุกคนนะครับผมก็คือหนึ่งในนั้นก็มี It's Skin อยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ใช่ครับไปตามกันนะครับผมทุกสาขานะหรือเป็นช็อปออนไลน์นะครับฝากตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมหลังจากนี้ครับเราจะมีกิจกรรมเรียกว่างาน It's SKIN X MeenPing Colors on You ด้วยไหนเออฝากคุณ spoil หน่อยว่าในงานนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง งานคุณ
อ่าคิดแป๊บหนึ่งก่อนนะ
อ๋อจะดูว่า spoil ไหนได้บ้างเพราะมันเข้มข้นหมดเลย
ก็ ก็เชื่อว่าแบบทุกเพลงทุกคนจะร้องตามได้
เออ
จริง
เรียกว่าทุกคนร้องตามได้แน่นอน
ก็คือสนุก เต็มที่ทุกโชว์แน่นอน
ๆสัก ใช่
ครับผม
เต็มที่ทุกโชว์
ใช่
อ่านี่เรา spoil แค่นี้
ใช่
ใช่
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบ spoil ไงแต่ว่าแต่ว่าพ่อกล้องอะ spoil เยอะมาก
ใช่ ใช่เปล่า
พ่อกล้องคือแบบโอ้โหไลฟ์สดทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง spoil โอ้โหนู่นนี่
เห็นเรา spoil ตลอดเลยนะ
ใช่พ่อกล้องเห็นพ่อกล้องอยู่อะอยู่ข้างนอกอยู่
<laughs> อ่าโอเคแล้วคุณแพตตี้ครับแบบว่าเอ่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่หน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้าง มันมีตัวใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เรามีตัวใหม่สามลายด้วยกันเลยค่ะตัวแรกก็จะเป็นตัวเปปไทด์คอลลาเจน
ครับผม
ที่ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเต่งตึงดูเด็ก
คือจะบอกว่าตัวนี้ยังไม่ได้ออกมาขาย
อ่อนกว่าเยาว์ ใช่พร้อมค่ะกำลังสัปดาห์หน้าค่ะ
เอาแล้วพร้อมแล้วนะครับเรียกว่าเป็นตัวตึงเลย
ใช่แล้วก็
ตัวตึงของ It's Skin เลย
ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว วี เซเว่น Hyaluronic Line ค่ะตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมหลักของตัว
ครับ
Hyaluronic Acid แล้วก็ วี เซเว่น ก็คือเป็นวิตามิน complex เจ็ดชนิดเลยค่ะตัวนี้จะช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้นแล้วก็
อือหือ
glow ใสดูสุขภาพดีค่ะแล้ว
ก็คือแน่นๆไปเลย
ใช่แล้วตัวสุดท้ายนะคะเป็นตัว Blue Snail ซึ่งจะมีส่วนผสมของเมือกหอยทากผสมกับตัว Licorice นะคะ
อ่านี่เป็นตัว Blue Snail
ตัวนี้จะช่วยให้ปลอบประโลมผิวใช่ให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็ด้วยมีส่วนผสมของตัวเมือกหอยทากก็จะให้ช่วยผิวดูกระจ่างใสด้วยค่ะ
โอเคครับผมก็เรียกว่าตัวเพปไทด์คอลลาเจนก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นลดรอยลดริ้วรอยอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ ส่วนเซรั่มในตัวนี้นะคะเราจะเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบหลอดเพื่อให้ได้ใช้งานพกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย
อ๋อ ก็คือเราไม่ต้องแบบว่าที่ปิงบอกว่าต้องต้องเอียงขวดละคราวนี้เราแบบบีบ หลอดได้เลย
no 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 เอียงนี่
เอียงหลอดเอียงหลอด
เอียงเอียงเอียงนี่เอียงนี่
ไหนเปิดเปิดให้ดูหน่อยสิเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
อย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นไหมเราต้องเอียงนิดนึงเห็นปะ
อ่า
ก็ดึงออกมาเอาเออถูกแล้ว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 
<laughs> เรียกว่าเป็น signature เป็นกิมมิคนะครับผมแต่ว่าเซรั่มตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบหลอดแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่าคือแบบว่าบีบใช้ง่ายยิ่งขึ้น
ใช่
อ่าโอเคครับผมก็สามตัวใหม่เนาะก็ไปตามกันเนาะเอาอาทิตย์หน้านะครับผมก็ตามไปดูกันได้นะครับผมโอเคนะ ได้ข่าวว่าคุณแพตตี้นี่มีของฝากมาให้กับหนุ่มๆสองท่านนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะพี่แม็กกี้ด้วยอีกหนึ่ง
ให้ผมด้วยเหรอครับ
ใช่
อุ้ย
เอาแล้วลาบลอยแล้วกู <laughs> นะครับผมก็ มีของฝากใช่ไหมครับผมขอมอบเลยบนเวทีเลยไหมครับโอเคได้ครับ โอเคก็วันนี้เป็นบรรยากาศงานแบบว่า อบอุ่นนะไม่เป็นทางการมากก็คือจะแบบว่า อยู่ด้วยกันใกล้ชิดกันนะครับผมเออ นะครับผมขอเชิญคุณแพตตี้มอบนะครับ
โอเคครับผมขออนุญาตกล้องกล้องหลักนะครับพร้อมนะครับ
โอเค
โอเคครับผมมองตรงนะครับกล้องนี้นะครับ
ภูมิใจกับน้องๆจริงๆเนาะที่แบบว่าได้เป็นแบบพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยของแบรนด์ It's Skin สุดยอดจริงๆ
โอเคครับผมขออนุญาตกล้องหลักนะครับผม สามสองหนึ่ง โอเคครับ
เสร็จแล้วกล้องหลังนะคะ
ด้านหลังครับด้านหลังต่อนะฮะ พร้อมนะครับกล้องนี้ครับผมครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้เอ่อทั้งสามท่านครับผมฝากถึงแบรนด์ It's Skin หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ
โอเค โอเคนะ
ปีนก่อนเลยปีนก่อนเลยฝากถึงแบรนด์
โอเค
It's Skin หน่อย
ก็ ก่อนอื่นก็แบบขอบคุณพี่แพตตี้นะครับขอบคุณ แม่นีน่านะฮะอ่าเรียกถูกปะใช่แม่นีน่าก็ขอบคุณมากครับที่แบบเลือกมีนปิงมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ ก็คือมันเป็นแบรนด์แรกที่อย่างที่มีนบอกว่ามันเป็นแบรนด์แรกที่เราแบบได้ถ่ายด้วยกันอะไรเงี้ยก็แบบตื่นเต้นมากครับแบบ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะ
ก็ขอบคุณเหมือนอย่างที่น้องปิงพูดนะครับก็อ่าแล้วก็อยากฝากทุกๆคนด้วยนะครับว่า It's Skin นี้คือ แบรนด์นี้เขาดีจริงๆเขาดูแลทุกปัญหาผิวจริงๆครับผมก็สำหรับใครที่มีมีปัญหาหรือว่าอยากทำให้ผิวหน้าแบบกระจ่างใสแล้วก็แข็งแรงขึ้นก็ It's Skin ครับผม
ครับผมฝากคุณแพตตี้หน่อยฮะแพตตี้ฝากหน่อยครับ
ครับ
ก็ฝาก It's Skin ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่มาพบเจอกันในวันนี้ คุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ก็ It's Skin นะคะมีทั้งหมด เจ็ด สาขาด้วยกันค่ะ ก็สามารถไปเยี่ยมชมสาขาเราได้หรือใครไม่สะดวกสามารถช็อปได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ at It's Skin Thailand ค่ะ ก็ยังไงก็ฝาก It's Skin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับนะก็สามารถช็อปได้ทุกสาขานะครับผมซื้อได้ทุกสาขาแล้วก็ซื้อออนไลน์ได้ด้วยก็คือสะดวกง่ายมากนะครับผมก็ขอขอบคุณทั้งสามท่านมากนะครับผมนะฮะแล้วนี่ก็คืองานเอ่อ It's SKIN x MeenPing Press Conference นะครับผมอ่าโอเคต่อไปนะครับผมของขอเรียนเชิญทางผู้บริหาร It's Skin นะครับผมมีของเรียกว่าเรียกว่ามีดอกไม้ดอกไม้นะครับผมมอบให้กับทางทั้งมีนทั้งปิงด้วยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมขอเรียนเชิญนางสาวศศิบุตรนะครับผมมานะมานะนาวิกผลนะครับผม แล้วก็
เอ่ออยู่ทางขวานะครับผม center หน่อย
โอเคครับน้องมีนครับผมนี่เรามีอีกอันนึง อ่าเดี๋ยวให้อันนั้นฮะ ไม่เอาแล้วเหรอ ดอกไม้คุณ ดอกไม้ของคุณ ลืมนึกว่ามอบให้เขา โอเคครับปิงปิงครับผมเข้ามารวมครับผมสามท่านเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็แขกที่มีเกียรตินะที่แห่งนี้นะครับที่แบบว่าน่ารักกับน้องเสมอนะครับผม
ด้านหลังนะครับผมสามสอง
โอเค
พูดนะครับข้างหลังมีครับด้านหลังครับผม
ได้ครับผมอีกหนึ่งช็อตไม่มีดอกไม้นะครับมา
กล้องหน้าก่อนครับกล้องด้านหน้าก่อนครับ ครับกล้องนี้ครับผมมองตรงครับสักครู่นะครับกล้องด้านหลังสองอันนะ
โอเคครับผมลำดับต่อไปนะครับผมผมขอเรียนเชิญดรทัศนีนะครับผมมานานาวิกผลนะครับผมประธานบริษัทโคเรียนกู๊ดจำกัดนะครับ ขอเรียนเชิญครับผมถ่ายรูปคู่กันเลยนะฮะรวบรวมกันหมดเลยนะครับ
ด้านหลังครับสามสอง
ก็จะบอกว่าหลังจากนี้นะครับงานต่อไปของเรานะฮะก็จะโอ้โหเรียกว่าจัดเต็มนะทั้งมีน้ำปิงจัดเต็มแน่นอนนะครับ โอเคครับผมลำดับต่อไปนะครับผมขอเชิญคุณโซเฟียควอนนะครับผม ทีมเอ่อ Global Sales Team Manager นะครับผมแล้วก็คุณวิกตอเรียคิมนะครับผม Global Sales Team Manager นะครับผมขอเรียนเชิญครับ เรียกว่าบินตรงจากทาง It's Skin Korea เลยนะครับผม แหมคนที่ใช้ It's Skin นี่หน้าใสหน้าดีกันทั้งทุกคนเลยนะครับ
ด้านหลังครับผมสามสองขอบคุณครับ
อยู่สื่อไหน
เอาก่อนครับด้านหลังครับ
อย่าให้รู้นะว่ามันอยู่สื่อไหน
อยู่ อยู่สตาร์แค
<laughs>